เผยคะแนน AnTuTu realme X สาม Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งทะลุ หกแสนคะแนน คาดใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยคะแนน AnTuTu realme X สาม Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งทะลุ หกแสนคะแนน คาดใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทาง Realme กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นแรกของแบรนด์ เพราะได้มีภาพด้านหลังของสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งครับ ถูกเปิดเผยออกมานั่นเองครับ ซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าอาจใช้ชื่อทางการว่า realme X สาม Pro ครับ ล่าสุดได้มีคะแนนทดสอบ ประสิทธิภาพจาก AnTuTu ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง iUniverse แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือรายหนึ่งบน Twitter ได้ปล่อยภาพผลทดสอบ AnTuTu ของสมาร์ทโฟน Realme ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดสอง ที่สื่อต่างประเทศเชื่อว่าเป็นเลขรหัสของสมาร์ทโฟนรุ่น realme X สาม Pro ที่เป็นว่าที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นแรกของแบรนด์นี้ครับ โดยผลปรากฏว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ทำคะแนนทดสอบได้สูงถึง หกแสนแปดร้อยหก คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของสมาร์ทโฟน Android ทุกรุ่น ตามการจัดอันดับของ AnTuTu ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นี้ครับ จึงเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme X สาม Pro นี้จะใช้ชิปเซ็ตตัวท็อปสุดอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ที่มีการปรับ clock speed และให้รอมมาแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ที่อ่านเขียนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme X สาม Pro จะมีการเปิดตัวช่วงกลางปีนี้ครับ หลังจากที่ได้มีภาพตัวเครื่อง และผลการทดสอบต่างๆ ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และคาดว่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกับรุ่น realme X สาม Super Zoom ว่าที่สมาร์ทโฟนที่มีกล้องซูม หกสิบ เท่าอีกรุ่นด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ